เอาฟังดูก็ตัดสินใจกันเอาว่าเป็นยังไงถูกไหมครับเพราะว่าหลายคนก็ถามผมเข้ามาเยอะผมก็พยายามจะหาคำตอบให้แต่เหนือสิ่งอื่นใดย้ำว่าเมื่อวานคือวันที่หนึ่ง
ฟังด่วนอนุวัตจัดให้ตามเงินชาวนา เงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ยี่สิบ ไร่ รวมไปถึงเงินคนแก่เงินเด็กได้หรือไม่ รีบฟังเลยสวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล วันนี้นะคะติดตามข่าวสารนะคะ ห้ามพลาดเลยทีเดียวสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนานะคะ ทางคุณอนุวัฒน์จัดให้ตามเงินชาวนาให้แล้วนะคะ ได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันสำหรับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทที่ไม่เกินยี่สิบไร่นะคะ วันนี้ทุกท่านจะได้รับคำตอบจากทางคุณอนุวัฒน์จัดให้ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะ
ผมว่าวันนี้หลายๆคนก็น่าจะได้เห็นข่าวที่เขาแชร์กันนะว่า อ่าโอเค หนึ่งพัน และโอเคจะได้คุยทีเดียวจะได้คุยทีเดียวนะครับ อธิบายแบบนี้ คน ถามผมเข้ามาเยอะว่าตกลงแล้วคุณอนุวัฒน์ หนึ่งพัน บาทค่าเก็บเกี่ยวเราพูดภาษาชาวบ้านแล้วกันนะ หนึ่งพัน บาทค่าเก็บเกี่ยวเนี่ยตกลงแล้ว ชาวนาปีนี้จะได้หรือเปล่า ชาวนาปีนี้จะได้หรือเปล่าหรือรัฐบาลเขาไม่ได้มีนโยบายหาเสียงหรือเปล่าหรือยังไงทำไมไม่ได้สักทีหนึ่งเพราะโดยปกติตอนนี้เก็บเกี่ยวข้าวแล้ว เราก็น่าจะมีรายชื่อเอาไปลงทะเบียนอาจจากจากธกสเองก็น่าจะได้ว่าได้เป็นค่าเก็บเกี่ยวเท่าไหร่อะไรยังไงหลายคนอาจจะเคยชินกับรัฐบาลที่แล้วอ่ะพูดง่ายๆรัฐบาลลุงตู่เนาะก็จะมีการอุ้มสินค้าพวกการเกษตรอย่างนี้มาตลอดไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวโพด อะไรประมาณนี้ก็จะมีการออกมาตรการมาช่วยเหลือตลอดพี่น้องเกษตรกรช่วยมาตรการต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของค่าเก็บเกี่ยว หนึ่งพัน บาทเนี่ยยี่ไม่เกินยี่สิบไร่ก็ประมาณสักครอบครัวหนึ่งก็จะได้ประมาณ สองหมื่น ถูกไหมอันนี้คือของรัฐบาลที่แล้วปีนี้พอมันเป็นค่าเก็บเกี่ยวเสร็จสับปั๊บหลายคนก็เริ่มถามว่าคุณหนุ่มช่วยตามให้หน่อยเกษตรกรรออยู่ ยังไงดีได้หรือเปล่าซึ่งนโยบายต่างๆมันก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนเนาะเพราะว่ารัฐบาลต้องยอมรับให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลเขาด้วยนะเขาเพิ่งจะมาทำงานได้แค่ประมาณสักสองเดือนมาตรการต่างๆถึงจะค่อยออกมาแต่เมื่อวานเนี้ยเล่าให้ฟังเมื่อวานแล้วกันนะอ่ะ อืม จริงๆเนี่ยเมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการ และบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข อ่ะหลายคนบอกช่วยชาวนาด้วยช่วยชาวนาด้วยฟังแล้วยังไงหลังนะเมื่อวานนี้เนี่ยมีการประชุมคณะกรรมการ เรียกว่าคณะ กรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบขนะครับมีนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเป็นประธานการประชุมนะครับก็มีการพิจารณาหลายเรื่องอืม สรุปก่อนนะ เมื่อวานเนี้ย ยังไม่มีการอนุมัติวงเงิน ย้ำว่าของเมื่อวานอย่างเดียวนะเมื่อวานก็คือวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเนี่ยยังไม่มีการอนุมัติวงเงิน มาตรการบริหารจัดการข้าวเปลือกนาปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก ถึง หกสิบเจ็ด วงเงิน หกจุดเก้า หมื่นล้านบาทตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอ จริงๆนโยบายนี้เนี่ยเป็นเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ต้องเสนอกับคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติเป็นคนพิจารณา แต่เมื่อวานนี้ยังไม่อนุมัติ อืมแต่เมื่อวานนี้ยังไม่อนุมัตินะครับ ก็ให้ชะลอการอ่ายังไม่อนุมัติ ฟังแล้วหลายคนบอกโอ้โหชาวนาใจแป้วเลยอย่างนี้ ที่บอกว่ายังไม่อนุมัติเมื่อวานนี้มีการนำเสนอสี่โครงการได้แก่สินเชื่อชะลอการขายข้าวสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มการชะลอดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการเก็บสต็อกและ สุดท้ายเลย สำคัญที่สุดก็คือมาตรการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว อันนี้ก็คือไร่ละพันที่แต่ก่อนใครเคยได้คือไร่ละพันไร่ละพันไร่ละพัน รวมแล้วเนี่ยครัวเรือนหนึ่งไม่เกินยี่สิบไร่ก็คือปีหนึ่ง ก็สองหมื่นถูกไหม ปีหนึ่งก็สองหมื่นหลายคนก็เคยได้สองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นทีนี้พอบอกว่าเอ๊ะที่ประชุมยังไม่อนุมัติวงเงินแล้วสรุปแล้วมันผ่านไหมอะ สรุปแล้วมันจะได้ไหม ผมก็มีโอกาสเมื่อเช้าได้มีโอกาสได้คุยกับท่านโฆษกรัฐบาลนะครับท่านก็อธิบายให้ฟังอ่าเดี๋ยวเราจะได้ฟังพร้อมกันนะคือผมเนี่ยไม่อยากมาเดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆแล้วกัน แล้วทุกคนตีความเองนะตีความกันเอาเองแล้วกันช่วยเถอะชาวนาชาวไร่ชาวสวนลำบาก ลองฟังดูก่อนนะแล้วแต่ละคนก็จะตัดสินใจเองแต่นี่เป็นข้อมูลของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่ง มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะอันนี้บอกก่อนนะเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตซึ่ง ฟังไว้นี่คือวันที่หนึ่ง ไม่ใช่ไปเอาเก่าๆนะตัดคลิปผมคลิปผมเมื่อปีหกสี่ไปแล้วก็ไปด่าคนอื่นเขานะ ไม่เอานะอันนี้เราฟังพร้อมกันอ่ะฟังจากท่านโฆษกรัฐบาลคุณชัย วัชรงค์โฆษกรัฐบาลอธิบายว่าเอ๊ะ เมื่อวานเนี้ยที่บอกว่า ทาง คณะกรรมการนบขเนี่ยยังไม่อนุมัติ งบประมาณ หกหมื่นเก้าพัน ล้าน ในการไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเนี่ย มันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นแล้วไร่ละพันจะได้ไหมลองฟังก่อนนะเอาฟังแล้วเดี๋ยวผมจะให้ ลองตัดสินใจไปพร้อมๆกันถ้าได้ยินเสียงชัดๆแล้วก็ฝากกดหนึ่งเพื่อจะได้รู้อ่ะ
มาว่า ได้เสนอเข้ามาว่า อยากให้ช่วยแต่งเพลงเรื่องข้าวเนี่ยสี่โครงการ
ครับ
ในสี่โครงการโครงการที่สี่คือ ให้สนับสนุนการอะไรบริหารและพัฒนาคุณภาพ ข้าวนะครับ
อ่าตามชื่อเต็ม
ไร่ละพัน
ครับ
รายรายละไม่เกินยี่สิบไร่นะครับ ทีนี้คณะกรรมการกบขบอกว่าโอเครับรับทราบถึงเหตุผลแต่ขอ ขอเอากลับไปพิจารณากันก่อน ยังไม่ได้เคาะทันทีว่าว่าเห็นชอบหรือไม่นะครับเพราะมันมันเกี่ยวข้องกับการจัดสรรงบประมาณนะครับ
อ่ะฟังแค่นี้ก่อน เมื่อวานวันที่หนึ่ง ยังไม่อนุมัติ ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเช่นกระทรวงพาณิชย์ให้กับคณะกรรมการต่างๆกลับไปพิจารณาใหม่ อ่ะ เข้าใจตรงกันนะเอากลับไปพิจารณาใหม่เพราะติดขัดเรื่องของงบประมาณอ่ะโอเคนะฟังต่อนะ
ดังนั้นเนี่ย มติเมื่อวานยังไม่เคาะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
แต่รับทราบข้อเสนอและรู้ว่า ชาวนากำลังได้รับผลกระทบจากเรื่องราคาข้าวทีนี้
อ่าแสดงว่ารัฐบาลรู้แล้วว่าชาวนาได้รับผลกระทบจากเรื่องของราคาข้าวโอเคแสดงว่ารัฐบาลรู้แล้วว่าชาวนาลำบากอ่าฟังต่อนะครับ
กบขกำลังพิจารณาว่านอกจากการจะช่วยได้เฉยๆธรรมดาไร่ละพันเนี่ย มีทางเลือกอื่นไหมที่ จะสามารถช่วยชาวนาได้มากกว่านี้โดยไม่ต้องใช้เงินมากเท่านี้
ครับ
ก็เป็น
อ่านอกจากเรื่องของไร่ละพัน อ่ะ ทุกคนพิจารณาเองนะผมให้ฟังนะถูกไหม
อยู่ครับ
ครับอ๋อแต่ว่ามันก็มันจะทันปีนี้ไหมครับท่านโฆษกครับ
ผม ไม่ผมไม่แน่ใจเพราะอันนี้มันเป็นเรื่องผมกบขเขามีอำนาจตัดสินใจนะครับ
ครับ
เองเองก็เข้าไปรับฟังก็ ไม่ไม่ทราบว่าจะทำไหมแต่ผมทราบมาว่า ท่านนายกจี้เลยว่าจะตัดสินใจยังไงขอให้เร็วเลยนะอยากให้มันรู้ผลให้มันทางการนะครับ
อืมเพราะว่าตอนนี้ชาวนาก็ถามกันเข้ามาเยอะเลยครับว่าคือคือสมัยก่อนเขาเคยได้ไร่ละพันไร่ละพันไร่ละพันนะครับแต่ว่าพอมาตอนนี้เอ๊ะทำไมมันยังไม่ได้สักทีหนึ่ง
ทีนี้ผมผมต้องเรียนคุณคุณอนุวัฒน์นิดนึง
ครับ
ช่วยตรงนี้ครับวิธีคิดรัฐบาลก็คือว่า เรื่องของข้าวเนี่ยจะเห็นว่าทุกปี รัฐบาลทุกสมัยต้องเอาเงินมาอุดหนุนถูกไหมครับ
ใช่ครับ
มันจะมีปัญหาเรื่องนี้ทุกปีเลยครับ ก็แปลว่าการผลิตสินค้าเกษตรตัวนี้มันก็มีปัญหาถูกไหมครับ มันคือมันมีปัญหาแบบเรื้อรัง ต้องช่วยกันทุกปีถูกไหมครับ
ครับ
รัฐบาลนี้ก็กำลังมองว่าถ้าขืนเป็นแบบนี้เนี่ยการจะยก ระดับรายได้ภาคการเกษตรเป็นสามเท่าในสี่ปีเนี่ยมันยากมากเลย
อืม
เพราะอะไรเพราะ เพราะพื้นที่เกษตรจำนวนมากถูกไปผลิตสินค้าเกษตรที่มันช่วยกับตัวเองไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ไหมครับในขณะที่มันมีพืชผลทางการเกษตรตัวอื่น ที่ให้ผลตอบแทนต่อไร่สูงกว่า นะครับ เราคิดว่าถ้าไม่เปลี่ยนโครงสร้างการผลิตเนี่ย ตราบใดยังผลิตสินค้าที่ พูดง่ายๆกำไรไม่พอที่จะเลี้ยงเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนี่ย เราก็ต้องเอาภาษีของ เพื่อนพี่น้องประชาชนมาอุดหนุนทุกปีถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าถ้าอุดหนุนชั่วคราวแล้วนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเนี่ยรัฐบาลก็รัฐบาลนี้นะครับ คิดว่าเออถ้าถ้ามีวิธีการที่พาเขาออกจากหลุมของความยากจน และไม่ต้องอุดหนุนอยู่ร่ำไปเนี่ยจะดีกว่าการอุดหนุนง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นโจทย์ที่อยู่เบื้องหลัง ที่กำลังคิดกันก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
ทีนี้พอมาพอมีข้อเสนอเข้ามาซึ่งเป็นข้อเสนอแบบเดิม ข้อเสนอแบบที่เรามองเห็นจุดอ่อนในอดีตเนี่ยนะครับ มันก็เลย อยู่ในช่วงที่กำลังประเมินว่าเอาไงดีนะครับ ว่า จะช่วยไปอย่างนี้หลับหูหลับตาไม่ต้องสนใจปล่อย แต่ว่าคุณอนุวัฒน์ครับเวลาช่วยกันดีเนี่ยมันส่งสัญญาณว่าอะไรไหมครับ
ครับ
มันส่งสัญญาณชาวนาว่าไม่ต้องย้ายไปทำอะไรนะครับ มันทำไปอย่างเดิมเลยครับ
อืม
ถึงเวลาทำแล้วราคาไม่ดีเดี๋ยวก็ร้องเดี๋ยวรัฐบาลก็ช่วยเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะไม่ออกจาก comfort zone ถูกไหมครับ
อืม
ไม่ออกจาก comfort zone เพราะว่า
เข้าใจครับ
ทำแบบเดิมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวร้องไปเดี๋ยวรัฐบาลก็ต้องช่วยเพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยมันจะไม่มีที่สุดใช่ไหมครับ มันวิธีคิดของรัฐบาลนี้มันจะต่างจากรัฐบาลก่อนๆนะครับ
ครับ
เราเรากำลังคิดจะเปลี่ยนโครงสร้างเลย ไม่ให้ชาวนาต้องคือพันหนึ่งเนี่ยจริงๆมันสำหรับชาวนาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่า มันเรื่องไงมันทำให้เขารู้สึกว่าเอาละไม่ต้องเปลี่ยนแล้วทำนาเนี่ยจะอะไรไม่เดี๋ยวรัฐบาลก็ต้องช่วย
ครับ
ทีนี้เราเราก็แคร์คนเสียภาษีด้วยว่าเขาเสียภาษีเราต้องเอาภาษีเขาไปช่วยชาวนาอยู่นั่นแหละ คนที่ไม่ใช่ชาวนาเขาถามคำเดียวครับ เมื่อไหร่คุณจะช่วยจบสักทีมันช่วยมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ
อืม ของงบประมาณก็หลายหมื่นล้านอยู่นะครับ
โอ้โหก็ต้องหกหมื่นเก้าพันล้าน
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วก็หกหมื่นเก้าพันล้านเนี่ยผมเชื่อเลยว่าไม่ได้ทำให้เกิดอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวปีหน้าเขาต้องมาอีกแล้วครับ ถ้าไม่เปลี่ยนโครงสร้างนะ
ครับ
กำลังกำลังผมได้ยินว่าเขากำลังคิดหาวิธี ว่าช่วยแต่ต้องช่วยแน่แต่ช่วยแล้วจะทำอย่างไรให้ปีหน้าไม่วนกลับมาใหม่
อื
นะครับ
ทีนี้พอช่วย แต่ทีนี้
อ่า ฟังแล้วคิดแล้วตัดสินใจนะคิดแล้วตัดสินใจเองเพราะผมอยากให้ฟังเต็มๆเนาะ อ่าอยู่ในช่วงประเมิน ว่าจะเอายังไงดี อยู่ในช่วงที่ประเมินว่าจะเอายังไงดีเพราะว่างบประมาณมากถึง หกหมื่นเก้าพัน ล้านบาท แต่ถามว่า ช่วยไหม ก็กำลังจะช่วยอยู่แต่จะช่วยยังไงกำลังไปคิดกันอยู่แล้วเดี๋ยวเอากลับมาเสนอใหม่อ่ะลองฟังแบบนี้นะ ซึ่งผมอยากให้ฟังเต็มๆผมไม่อยากให้มาสรุปแบบอ่ะมาสรุปให้ฟังเองอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะให้ทุกคนได้อ่ะตัดสินใจนะนี่คือวันที่หนึ่งพฤศจิกาก็คือเมื่อวานนี้ หนึ่งพฤศจิกาก็คือเมื่อวานนี้แต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้ามีการประชุมอีกรอบนึง มันอาจจะมีอย่างอื่นออกมาอีกก็ได้ซึ่งมันก็ต้องตามต่อว่านบขจะเสนอยังไงแต่ทุกคนก็อ่ะฟังดูนะ อ่ะหลายคนจะบอกว่า เอาฟังดูก็ตัดสินใจกันเอาว่าเป็นยังไงถูกไหมครับเพราะว่าหลายคนก็ถามผมเข้ามาเยอะผมก็พยายามจะหาคำตอบให้แต่เหนือสิ่งอื่นใดย้ำว่าเมื่อวานคือวันที่หนึ่งเองให้กลับไปทบทวนพอไปทบทวนเสร็จสับปั๊บอ่ะรับฟังความคิดเห็นชาวนาแล้วอาจจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอีกก็ได้ แต่ให้ฟังแบบนี้ถึงหลักวิธีคิดว่าอ่ะตอนนี้รัฐบาลบอกว่าพยายามจะแก้ปัญหาโครงสร้างทั้งระบบ เพื่อไม่ให้มันเกิด การช่วยเหลือทุกปีทุกปีทุกปี อืมลองฟังดูแค่นี้นะ ถูกไหมถูกไหมอ่ะผมว่าทุกคนฟังอ่ะทุกคนเดาออกแล้วล่ะ อืมทุกคนเดาออกถูกไหม ว่ามันจะเกิดนี่ไงหลายคนบอกก็คงทำใจล่วงหน้าไว้แล้ว ก็ตอนนี้มันเก็บเกี่ยวแล้วเนาะตอนนี้มันเก็บเกี่ยวแต่ถ้ามันเก็บเกี่ยวไปแล้ว อืม เออคุณจีจี้บอกประชุมอะไรไม่คืบหน้าเลยแต่ถ้าฟังจากเสียงแล้วเนี่ย ก็น่าจะบ่งบอกอะไรบางอย่าง ถึงผมถึงบอกไง ว่าอยากให้ฟังเองแล้วตัดสินใจกันเอง เพราะว่าเหนือสิ่งอื่นใดมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกก็ได้อะไรประมาณนี้นะอืม วันนี้ก็เลยเอามาแบบเออ เขาเพิ่งทำงานได้สองเดือนเองครับก็ต้องรอดูมาตรการต่อๆไปนะว่าจะจะเป็นยังไงเพราะว่า นโยบายเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรมันจะไม่ใช่ข้าวอย่างเดียวนะถูกไหมมันจะมีทั้งข้าวมีข้าวโพดมียางพารามีลำไยมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบอ่ะงบในการช่วยเหลือมุมหนึ่งงบในการที่รัฐบาลก่อนๆเอามาช่วยก็เยอะนะปีเรา หกหมื่นเก้าพัน ล้านเฉพาะข้าวอย่างเดียวเนี่ยมันเยอะมากอืม ซึ่ง หลายฝ่ายก็น่าเห็นใจเอารัฐบาลก็น่าเห็นใจเพราะใช้งบเยอะขณะเดียวกันชาวบ้านก็น่าเห็นใจเพราะว่าปุ๋ยยาก็แพงทั้งปุ๋ยทั้งยาแพงหมดแต่ข้าวก็คือข้าวเปลือกขายได้ราคาไม่แพงข้าวสารแพงอะไรอย่างเงี้ย ถูกไหมถูกไหมมันก็เลยแบบ อืม ลองฟังดูแล้วลองไปตัดสินใจ สรุปแล้วหลายคนบอกว่าอ่ะ ทำใจบางคนบอก อดบางคนบอกก็ต้องเคลื่อนไหวก็ว่ากันไปเพราะว่าอืม โอ้หลายคนบอกคิดถึงลุงอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองอยู่แล้วเพราะผมอยากรู้ว่าเออเรื่องของชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยผมก็อืม ก็อยากจะอธิบายให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย อืม ใกล้แล้วจะเดือนพฤศจิกายนแล้ว ชาวนาฟังแบบนี้ท้อเลยอ่าหลายคนแสดงความเห็นมา ซึ่งเดี๋ยวก็อาจจะเข้าไปประชุมอีกรอบก็ได้เราดูมาตรการต่อไปว่าเขาจะเสนอมาตรการช่วยเหลือชาวนาอะไรอาจจะเป็นมาตรการช่วยที่ทุกคนแบบเฮ้ย happy ก็ได้ถูกไหมบางคน happy ก็ได้ อืม อ่าก็ไปว่ากันนะอันเนี้ยก็คือผมเอามาอัปเดตให้ผมเอามาอัปเดตให้เพราะวันนี้ผมเลิกงานช้าก็เลยปกติผมต้องมาเจอกันเวลานี้แหละต้องขออภัยด้วย อืมเพราะว่าเดี๋ยวนี้เลิกงานดึกขึ้น เอาแหละใครจะยังไงก็แล้วแต่ ผมก็ตามเรื่องให้แล้วนะตามเรื่องให้แล้วแล้วเดี๋ยวจะตามให้ต่อเนื่องนะ เอ่อวันอื่นคนที่ถามผมมาเรื่องของเงินอุดหนุนเด็กเพิ่มไหมเงินคนแก่เพิ่มไหมเงินอะไรเพิ่มไหมเดี๋ยวถามรัฐมนตรีให้แล้วเดี๋ยวไม่แน่ก็ถ้า StreamYard ผมซ่อมเสร็จ ผมก็อาจจะเข้าสายคือจริงๆวันนี้อยากจะเข้าสายนะแต่ StreamYard เข้าไม่ได้ ไม่รู้เป็นไงมันบอกว่าเราเสียสิทธิ์อะไรสักอย่างหนึ่ง อืม อ่ะก็ว่ากันไปก็ว่ากันไปนะโอเควันนี้พอหอมปากหอมคอเพราะว่า เออ ก็น่าจะรู้แล้วนะว่าว่าคำตอบคืออะไรเนาะเจ็บแล้วต้องจำนะทุกคนเอาก็ว่ากันไป เดี๋ยวผมต้องไป TikTok ต่ออ่ะทุกคนโอเคนะทุกคนบอกทำใจไว้แล้วค่ะอืม โอเคได้จ้าโอเควันนี้เราเราเราแค่นี้ก่อนนะอนุวัตแค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันมีอีกหลายหลายช่องทางผมไม่สามารถที่จะรวมทุกช่องทางมาในในที่เดียวกันได้นะ โอเคไหมโอเคเนาะแล้วเดี๋ยววัน พรุ่งนี้ผมไปต่างจังหวัดด้วยผมไม่มั่นใจว่าจะมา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 ไลฟ์อะไรให้ได้หรือเปล่าขอไปซ่อมแซม StreamYard ก่อนเพราะว่ามันหายไปแล้วอ่ะ โอเคนะทุกคน ฝากแชร์ด้วยนะฝากแชร์ด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ทำความเข้าใจร่วมกัน